ปลาบ้านหินขัน
ได้ป้าบัญชี
โอ้
ต้นกล้าบอก
ครับ
แน่เป็น เอฟ ซี อยู่ได้
ขอบคุณครับ
กันได้เนี่ย
ขอบคุณครับผม
อยู่อเมริกายังเห็นอยู่เด้
โอ้แม่นบ่ครับ มาซื้อปลา
เอาสองตัวไม่ซื้อไปจ้ะ
ครับผม
ปลาโจก
ช่วงนี้ปลากำลังขึ้นหลายเนาะ
จ้าปลาโจกขึ้นหลาย
หินขันชานุมาน
ที่ถ่ายรูปเพิ่นว่ามาพ้อ เอฟ ซี เพิ่นเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ให้อะไรอยู่เป็นบ่
ได้ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ตลาดเช้าบ้านหนองผือครับ อำเภอเขมราฐอุบลราชธานีบ้านเฮา น้ำผักตัวนี้ น้ำผักกระปู
สิบบาท
ขายสิบบาทสิบบาทแล้ววะ ปูก็มีกระปูถุงเท่าใดอีแม่ ห้าสิบบาท ยามมันอึดเนาะ โอ้อีแม่ข่อยไปขึ้นมะขามมาขาย
ทำหน่อยเนาะ
บักขามหน่อยบักพริก จักบาทละพริกนี่ เอาเสือเกียกซอย แม่น้ำผักจักบาทก่อน สิบบาทเอาสองถุง เสือไปฝากผู้เฒ่าก่อน ข้าวโพดเอาไว้ก่อน
เอาหยัง
มันสิหนัก
เอาบักขามน้อยบ่ฝากผู้เฒ่า
เอาอันน้ำผัก
โอ้น้ำผัก
เพิ่นว่า คันเห็นน้ำผักซื้อมาฝากเนี่ยอันนี้จักบาทนี่
เก้าบาท
เก้าบาทเอา
ลูกเดียวยังอีกบาท
พะละ
พอเราบอก
ครับเอาบักพริก เอาน้ำผักนี่แล้ว
อ่า
เนี่ยฝากผู้เฒ่า
เราก็จะ ก็จะเคยกินเด้
ต้นอีกล่ะ
เอาใส่
พริก
ต้นกล้ามากกับไผครับ
มาผู้เดียวครับ
เอฟ ซี
สวัสดีครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ อ่า
มาผิดเท่ามือนี่
ครับวันนี้มารอนี่ วันนี้มาผู้เดียวครับผมสายเดียววันนี้ ปลาเขียงหน้าวะนี่
ปลาคอนครับ
ปลาคอน
ครับ
โอ้เพิ่นขายถุงเท่าใด
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทถ้าเจ้าไปใส่เบียร์ได้ซ้ำนี่เนาะ
ไม้พอดีเลยล่ะ
เอ้ยคักเลย เอารอเบิ่งบรรยากาศบ้านๆเฮาซะก่อน
เอากุ้งกุ้งมันไทยเอากุ้ง
กุ้งก็ได้
กุ้งก็ได้คุณนะเว้ย
ถุงเท่าใดล่ะนี่
ถุงละเศร้าละ
เก้าบาท สดๆบ่นี่
สดสด
เอามาห่อน
ยังฮ้อนๆอยู่
ๆยังฮ้อนไม่ไหม้เลย
เอาถุงหนึ่งครับ
ถุงละเศร้าเอาใส่ถุง
เขาก็มาเราอะ ยังฮ้อนๆอยู่
พูดพูดแม่
อุ้ยคักเนี่ยครับอาหารบ้านเฮาพี่น้องครับกุ้งนี่แล้วช่วงนี้ กุ้งแน่ปลาแน่แล้วครับมันหมองไหนมันขอน
ที่เอาหน่อย อีหยังก็ฮือซ่องเจ้าฮะ
Withi banna ครับ
Withi banna นี่เบิ่งประจำเลยนี่เด้อ
ขอบคุณครับ
ไปบ้านก็ กะลำนะจ้ากะลำมันหอนคือกัน
กำลังมานอน
สดใหม่ๆตลาดปลอดสารจ้า
มีเงินอยู่สิบบาทจะซื้อขนมมันก็บ่ขายเลยนี่
ห่วย
โอ้ยมาเบิดจะอยู่ร้านขนมปังเงินนี่เนาะ
เฮ็ดบดเราโอ้ไปตะเกียงแสบแท้หนอ เลาะเบิงบรรยากาศบ้านๆครับอาหารบ้านๆของกินบ้านเฮานะพี่น้องช่วง หน้าแล้งครับดอกจานกำลังบานครับมาสุดเส้นสุดสายเลย หัวปลา ขายแนวใดนะอีแม่
หัวละสิบบาทลูก
หัวละสิบถุงละเศร้า ปลาอีหยังน้อนี่เนาะ
หัวปลาจีนบักล่ะ
ปลาจีน ไปต้มยำเนาะ
ถุงละเศร้า
อืมถุงละเศร้าบาท
ถูกอยู่เนาะ
นี่ปลาใหญ่แล้วนี่ เขื่อนลำเปล่าบ่นี่ปลาทางไหนเนาะนี่เนาะ
ปลาพิมูลจ้า
พี่มูล
สิรินธรจ้า
โอสิรินธร ปลาอีตุปลาเพียปลาอีกำ
มีทุกอย่าง
สามซือ
ปลานิ่นนะ
ปลานิ่นก็มี
อันนี้ก็แซ่บได้นี่แม่น
ปลาบรูเราก็มีเด้อครับ โอ
อันนี้มันเป็น้ปลาอย่าง
เต็มอัญญะไรพอข่อย สังขยาคือเป็นแต่แซ่บแท้
ยังหอนๆยังเฮ็ดยากผลมือแดง
ย่างเขามาแต่หน้าตลาดเลยมีแต่แนวห่อนมื้อนี้ยังวะ <laughs> กุ้งก็ฮ้อนๆพริกก็ฮ้อนๆแล้ววะ แม่เท่าใดก็สังขยา
สิบบาท
สิบบาท
แม่น
อุ้ยเราขายสิบบาท
มาอื้อนี่เศร้า
เอาเอาตัวเศร้าซะ
เอาอื้อนี่บ่
ครับ ยังว่าได้ทอน
แม่นแม่นโอ้ยขอบคุณหลายๆลูกหล่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆแล้ว
ตัวใหญ่เศร้าห้าบาท
ครับเอาซาบาทนี่แหละแม่อันจังว่าได้ทอนเนี่ย เขากำด้วยครับแล้วเห็ดของหวานมาขาย
แม่น
<laughs> อาหารบ้านเฮา อลังการปิ่งไก่แสบเหรอ ช่วงนี้ผักกันยังหลายคือเก่าอยู่ดอกคักดอกหญ้าไปซะแล้วครับบักพริกผักไผ่ อืม แม่กวดแล้วบ่มาบ่เนาะอยู่แถวนี้เนาะ
อันไม่กวดแล้วบ่ทันได้เฮ็ด
เราบ่ทันได้เฮ็ดเราเมื่อยแหละแม่
เจ้าหนึ่งมีตัว บ่ เราเราบ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าตอนมื้อนี้เราก็ไป
มันมันกินแล้วซื้อไปแต่พุ่นละ
โอ้ปลาดู
ปัดดู ดูมันหลายกันยังไงแม่ ของแท้เด้อเนี่ยเด้ออาหารบ้านเฮาครับ แกงขี้เหล็ก ซุปบักหมี่ ส้มปลาน้อยส้มปลาจอมแกงหน่อไม้ส้มเบิดมีแต่แนวแซ่บๆตัวนี้ไหมทางนี้ไหม อาหารแซ่บบ้านเฮาตัวนี้ แม่ค้าขายเท่าขายแมงกีซ้อนขายขี้เหล็ก ขายหน่อไม้ดองเนี่ยนี่บ่เขาเจ้าไปอั่นแกงได้บ่นี่ มันบ่แม่นหน่อไม้สมเนาะ หั่นล่ะสับสนอยู่เรื่อยเด้อผม หน่อไม้ส้มสิใส่ขวดคันใส่ถุงจังสิเอิ้นหน่อไม้ถุงเอาไปแกง แม่นบ่ ก็หั่นล่ะจังว่าผมงงเจ้าของอยู่จังว่า ขี้เหล็กแล้ว ประเทศดีดีเด้อครับลวกไอ้ต้มมาแล้วจืดแล้วล่ะ จืดแล้วหาแต่หนังล่ะไปใส่ หนังกับไข่มดแดงห้วยจักหน่อยบู๊ดคักเนี่ยเด้อนี่
ที่หลายแต่ละกำจักบาทละน่ะ
จักสิบบาทว่าเราขาย
กำสิบ
ขายหลายแห่ง
จักไม้กะละ
ตลาดหนองผือนะครับตลาดทุกเสาร์วันพุธครับตลาดที่มีสินค้าอาหารตามฤดูกาลหรือว่าจะเป็นผักหลายอลีอลอครับเบิ่งติล่ะ ในถั่วดินผักงามๆ ขายมาละสิบบาท เบิ่งดอกผักนี่ครับดอกผักบัวตัวนี้เราขายสิบบาท สามกำเศร้า คักเนี่ย พอสักไปไหนน้อมื้อนี้น้อมันอยู่บ่น้อ ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วนี่ปฏิโทมื้อนี้เล่นของใหญ่ตัวนี้ โอ้โจ
โอ้ยเบิดแล้วเนาะคิวข่อย
ของแท้บาทนี่นี่ละ นี่ละปลาสดน่ะ ปวดผู้ โอ้ทางหลังเป็นไฟคั่วกับภาษากวนทั้งพี่โอ้ยคักอีหลี เอาไปป่นบ่พ่อ <laughs> อาหารทะเลก็มีครับอาหารบ้านนาก็มี โอ้แต่ว่าแมงจีซอนนี่หลายอีหลีเด้อพี่น้อง แมงจีซอนก็หลาย โพดผู้
อีหยังเขียดบ่
แมงจีซอน <laughs> แสดงว่าเรากินเขียดได้นี่ เพิ่นขายถุงจังไดบุเศร้าบ่คือสี่สิบ
เก้าบาทค่ะ
เศร้าบาทครับอุ้ยตะวันซ่อน
ละสามบาท
อยากไปเบิ่งเขาเจ้าเปิดเพลงแล้วก็ให้มันบินมาน่ะ เฮ็ดเองบ่แม่นี่
กะละมังเหรอเฮ้ย
ต้มเอาเองบ่นี่
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง โอ้ คักเนี่ยแมงจีซอน ใส่กวากแล้ววันเราติดป้ายติดเสื้ออยู่เด้อ ขายดีคือเก่าอีพ่อเรา พูดนะ
ขายดีขนาด
ขายดีคัก
โอ้ย
เบิ่งโลดพุ่นอันนี้ทั้งหลังมัน
อัน
เข่งปลาทู
มีหลายบนอัน
พาเราเบิ่งพี่น้องมาหาซื้อของยามเช้าครับ ปิ้งไก่กันหลายๆ ช่วงนี้อากาศกลับมาหนาวอีกแล้วยามมื้อเช้านะยามมื้อเช้าอากาศหนาวๆครับแต่ว่า สายๆมานี่ก็แบบว่า ร้อนบ่ร้อนก็ลมนะเป็นบางมื้อครับ โอ้บักหอยเรา หอยได้ใส่นอนคือไรเลยพ่อ
หอยมันละพวน
โอ้ยปฏิโทถุงเท่าใด
เจ้าบาท
เศร้าบ่นี่ปาด
มันหน่อยเหรอหรือมันหลาย
ปวดโพ เอา เราขายหลายแล้ว <laughs> หอยจูบหอยจูบหอยงุ่มเนาะ ไปงุ่มบ่นี่พ่อ งุ่มเอา แซ่หรอบ่ มาหันได้แซ่เนาะ ไก่จากไก่ไก่กำลังแพ็กอยู่
ไก่ค่ะไก่ข้าวโพดด้วยค่ะเด้อ
ไก่บักโจรมันปลุกให้ลุกแต่เช้าหลายแล้วเลยขา
ค่ะค่ะขาอย่างเดียว
<laughs>
ข้าวต้มจ้ะ
เฮ้ยแมงกีซ้อนแม่
ต้มจ้ามาอีกคือยี่ก้อนน้ำแหนม
อยากกินเป็นอยู่จังสิกินเป็นยังวะ
เสียบเด้เอาไปทอดกินเบิ่งสักก่อนนั่นจ้ะ
บ่อน
กรอบกระแซ่บ
กินตั๊กแตนแล้วมันนั่นนี่นะมัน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 คันมันเออแม่นผมเลยบ่กล้ากินเลย ก็เลย
คือบ่มีผู้มาถือมื้อนี้
คาล่ำซะก่อนมื้อนี้มาผู้เดียว <laughs> ยังกินซ้อนน้ำเมียเราโอ้ โอ้หอยอิหยังวะนี่หอยเกือกม้าบ่พ่อ หอยเล็บม้าคือเจ้าเอิ้นน่ะบ่หอยกาบบ่คือหยัง หอยสบนก โอ้เป็นตาผัดแซ่บแท้มันคือหอยกิบกี้อยู่บ่เนาะ มื้อนั้นซื้อบักหอยกาบกี้มาผัดมัน มันพลอยกว่าบ่เออหอยกาบกี้มันเหนียว จังว่าผมเอาอั่นหอยกาบกี้มาผัดมื้อนั้นโอ้ย อืม มันอยู่น้ำน้ำบ้านเฮานี่บ่ สุดยอดบรรยากาศตลาดเช้าบ้านหนองผือครับเช้าวันพุธอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีบ้านเฮา อางนางอางหญ้าทางนี้ ยังหลายคือเก่าครับเพิ่นปลูก ขายอยู่เบิดปีแล้วไปนี่ทางนี้ บักเขือห้าบาทสิบบาทละทางนี้ ดอกผักนี่นะคืองามแท้นี่
บาทมา
มาแล้วบ่อีแม่
มาแล้ว
ไปไสมา
มือไผก็เขาก็มาเฮ็ด
เขาเจ้าถามหานี่ อิหยังก็เปลือกอ้อยเออนี่ล่ะ มาเสือเอาเด้อครับมีแล้วเด้อ
ห้าบาทพักกัน
<laughs> รอหาบักพริกเด้อนี่
สลัดก็ห้าบาทผักกระเดาก็ห้าบาทมันไก่
โอ้ย ห้าบาทห้าบาทอิหยังก็หลาย มีแต่แนวละหาละหา
ค่ารถก็ต้องเอาค่าน้ำก็ต้องเอา
บ่ต้องเอา
คือค่าถุงก็ต้องเอา
บักเขียเขาได้บักเขีย
มันละหาอีหลีเครือสิบบาท
เขียสิบบาทเอาบักเขีย
เครือปลูกเองได้แซ่บบ่ดอก
หมูมีบักพริกบ่อีแม่ พริกบ่มีเว้ย คุณบักพริก เอานั่นล่ะเดี๋ยวสิไปเอาน้ำ ตามสั่งมื้อนี้ <laughs> วันนี้ เบิ่งผักกระเดาเราอุ้ยมีแต่ของบ้านเฮาเลยนี่ กระเดาก็หาบ่นี่
ใช่เซ่
อุ้ยจะแม่นบ่มีแนวกินกับเนาะ
มันกระเดาแซ่บพอไหม
ครับ ปวดโพครับบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องครับยามมื้อเช้าผู้ใดได้พักหลายๆย่างเข้ามาตลาดนี่โลดตลาดหนองผือ
บาทเท่านั้น
ยามมื้อเช้าเช้าวันพุธนะ
พวกนี้ดอกพักน่ะมัดละสิบบาท
แต่จังว่าผมว่าคือเป็นตะวันซ้อนแต่เราขายสิบบาท
ข่อยขายห้า เราขายสิบ
พูด
พวกนี้ จะต้องซ่อนบอกจะว่า
เราได้ห่อข้าวหน่อยมากินพอ <laughs> ตะวันซ้อน ถ้ายังได้พักหลายแล้วมาตลาดหนองผือเด้อพี่น้องวันวันวันพุธเออวันอังพุธนี่แหละ
ชุดนี่ มัดละห้าบาทที่มาที่มา
ที่เป็นปวด กองเขาหน่อย ได้แล้วบักพริกว่าขัน เอาแบบเครื่องซุปเครื่องดิบนี่แหละ เอาอันนึงนี่แม่ ยกหาเงินก่อน เขียดจะมีตัวนี้ เอามาโหลดดิแม่เอาตัวนี้ที่มันสุกหลายเนี่ยอยากได้หน่วยสุกมัน เขียดมั่วเท่าไหร่ล่ะนี่
เขียดโม่ห้าสิบ
ห้าสิบบาท นี่บ่เขาจะเอิ้นเขียดขาค่ำบ่นี่
ห้าสิบ
นี่บ่
เขียดน้อยเขียดขาค่ำปน
เขียดขาค่ำ เหมือนหมอลำพากันม่วน
เขียดขาค่ำเขียดน้อย
เอาอีแม่ มะเขือนี่ซื้อเมื่อเมื่อนั้นพอแล้วเมื่อต่ำ
ตำแล้วนี่ตำ
เอาอีกแล้วแม่แล้วบ่
ตำ
มะเขืออัน
เอาตัวนี้ให้กินได้มือ
มะเขือบ้านเฮา
แม่
เขือใหญ่สิบบาทโอ้ยหนักกันละมื้อนี้มาผู้เดียวมื้อนี้ เขียดหยังเขาจะเอิ่น
เขียดน้อย
เขียดน้อยบ่เป็นเขียดทรายบ่
บ่จ้ะ
คนละแนว
เขียดทรายมันสิโต
โอ้
แบบนี้
ห้าสิบบาทเขาจะซื้อไปมกซื้อไปอ้อมเนี่ยเนาะ
จ้ะ
อ้อมใส่ผ้ากันดังสมดังขม ผมรอบังก่อน หาพ่อเขียดทราย เอ้า คือสร้างจราจรติดขัดไทยนอยอยู่นี่ เพิ่นขายปลาบ่พี่น้องโอ้ปลาครับปลาคอปลาสูบหนองบ่นี่ อืมปลาเสื่อมปลาคอ ต้มเนื้ออีเมียแล้วโอ้กำลังเปื่อยหอมๆเลย คือจราจรติดขัดอยู่นี่มื้อนี้ คนคือหลายแท้มื้อนี้ โอ้คนหลายเนาะมื้อนี้เนาะเงี้ยเงี้ยเงี้ยถุงเท่าไหร่ล่ะนี่
สินค้าตัวใดนะครับ
ร้อยหนึ่งเขียดห้าสิบบ่คือร้อย
พี่น้องนะครับเนาะ
เขียดกันร้อยเขาจะผมหาเขียดทรายอยู่แนวใดสิเป็นเขียดทราย
พี่น้องนะครับกันไกล
บ่มี
นะครับตัดที่ได้กันไกล
มันบ่เป็นเขียดทราย
สายวัดผู้นี้พี่น้อง
เขียดน้อยเขียดขาค่
มีให้บริการ
จังว่าเขาเจ้าคือใส่ทรายว่าเขียดทรายบ่ บ่แม่นเนาะ
หลายรุ่นให้เลือกกันนะครับพวกกุญแจ
แม่นบ่รอหาก่อนสัตว์พ่อ
นะครับปฏิปทุม
บ่มีบ่
เป็นสายรัดเป็นการเลย ดี นะครับอ่าหรือจะเป็นสาย
ปออาปลาคือหลายแท้นี่
น้ำพี่น้องนะครับอ่าสายน้ำสายแก็บสายล็อกสายแก็บมันนี่พี่น้องมีให้เลือกกันหลายๆแบบนะครับนะอ่า
อ่าติโถ ปลาคอใหญ่ก็มีปลานอนรับก็มี ปลา
อุปกรณ์ชิ้นใดนะครับสินค้าตัวใดนะครับเบิ่งแล้วได้ถามเอานิดหนึ่งพี่น้องนะครับอ่า
ปลาที่ใหญ่ที่สุด ซื้อใหญ่ได้ว่าตัวน้อยๆปลาขาบของ โอ้ขาบของเราก็มี
พวกเครื่องซัก ของโคมไฟขาดหัวมันพี่น้องมีหลายๆอย่างให้เลือกกัน
ปลาตอง ปลาตองนูน่าปลาคอยเลีย
นะครับกับแค่ตัวเดียวกับนี่แบบแค่สองตาก็ได้พี่น้องนะครับ
เผือก
อ่า
ของปลาของดง
ครับผมครับอ่านะครับถามนิดหนึ่งเปลี่ยนทางเปลี่ยนสายนาฬิกาถามเลยพี่น้องนะครับผู้เปลี่ยนประจำนั่งเลยมาถามเลยนะครับอ่า
ที่เป็นแกงเสียบแต่เฮ็ดเรา จานเท่าไดบุ ห้าสิบบาท
เราจะหมด
ผมรอกันเด้อ
นะครับสถานที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนสายนาฬิกาอ่าที่ว่า
จังสิมาหาเบิ่ง
ยังเคยมาเปลี่ยนถามเลยพี่น้องร้านของบริการของเครื่องบริการเปลี่ยนทางเปลี่ยนสายนาฬิกานะครับจำหน่ายเครื่องมือเครื่องมือช่าง
ปลาดอกผักไหมพี่น้อง นี่ดอกผักนี่ไปลวก
ทุกอย่าง พี่น้องนะครับเครื่องสว่านไฟฟ้าลูกเกียร์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไม้ไฟฟ้าพี่น้อง
หวานหวานจ้าแล้ววะ
นะครับอุปกรณ์เสริมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดพี่น้องสอบถาม
บรรยากาศบ้านเฮาครับ
ได้พี่น้องนะครับ
ให้บ้านมาหาเลาะซื้อกับเขาวมาหาเลาะซื้อปูซื้อปลา โอ้ติโถนี่เด้ปลาบู ปลาบูยังบ่ตายตัวนี้ปลาขาวบ่นี่ ปลาขาวเขื่อนหินกอง คือขุ่นๆเนาะอยู่ทางไหนเนาะ หินกองอำนาจเท่านี้เนาะอำนาจถึงชานุมานเหรอ
ก็เป็น
โอ้อำนาจ
การผลิต
โอ้หินกรอง
ใช่นี่ก็เอิ้นคนมาซื้อนำแหน่ปลานั่น
เอื้อนอยู่ <laughs> ปลาหยังปลาโจกบ่
ขายยากแท้ปลาก็ได้
ปลาโจกคือปลาหยัง
ปลาโจกค่ะ
ปลาโจกปลาย้อนบ่
จ้าแม่น
โอ้
ปลายอดโขง
ย ผมหันบ่คันบ่ปิ้งให้กินละจัดโลด ซื้อบักหอยนั่งเดี๋ยวเอาไปยุ่นลงหนอง
ซื้อไปเยี่ยมน้อง
เอามาซื้อเอาได้พี่น้องผู้ใดอยากได้ <laughs> ครับผม มาเอาปลาเมื่อหนึ่งนี่พ่อ ปูปลาหน้าน้ำอันนี้ปลาหยังปลาโจกบ่
โจกคือกัน
ปลาโจกคือกันเอือบเพิ่มบ่เอือบอันนี้ เอือบบ่ได้เอือบ อู้ทั้งนี้ปลาน้ำโขงหลายเด้อ ปลาเสื่อมปลาย้อน
เกลือสิบบาท
มะเขือสิบบาทพายเซ่พี่น้อง
บาทค่ะถุงใหญ่ห้าบาท จ้าเอาสิบบาท
สิบบาทมะเขือ
ค่ะสิบบาทมะเขือ
สิบหล่อมาแกเอาแล้วเนี่ย ย่ามันเถือกแล้ววะ ข้าวโพดแซ่บข้าวโพดแซ่บบักแตงแซ่บ โอ้ยผักหลายแห่งตลาดบ้านอันนี้นี่คันใส่ขวดจังซี่เขาเจ้าสิว่าหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้
คันใส่ถุงนั่นบ่แม่นหน่อไม้ส้ม
บาท ค่ะเก้าบาทสิบบาท
เศร้าบาทโอ้ นำมาพ้อกันกับพ่อเราอีกเหรอ มาให้ราคากาแฟเราเหรอ ยาวเป็นยาว <laughs> เสียงแคนอีสานบ้านเฮาครับ ให้กำลังใจเรา
เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
เอื้อยเราว่าแม่เราว่ามาเบิ่งติ๊บข้าวรูปหัวใจนะมีบ่น้อ ทางใดล่ะมีติ๊บข้าวรูปหัวใจขายบัดนี้
อันพวกเขาลูกหัวใจแม่เบิด
เบิด แม่เรามีอยู่แต่ว่าเราเบิด เขาเจ้าอยากเบิ่ง <laughs> อยากเบิ่งอยากได้เพิ่นว่าโอ้มื้อนี้ได้ฮอดของขลัง
เออมีของขลัง
มีของขลังพร้อมเท่าใดล่ะแม่นี่ สองร้อยห้าสิบซุ่มซุ่ม ของขลัง ปลาแดกแม่เราขอเบอร์ให้แล้วเด้อผู้ใดอยากได้โทรสั่งเอา หอมๆเลยโอ้ติโท แนวนี้เขาจะไปเฮ็ดอัน เจียวบองเนาะแม่เนาะเฮ็ดเจียวบอง เอามันเอาหน่วยละสามสิบก็ได้ครับคือหน่วยใหญ่ดีแท้ ถ้าเสียวห้าสิบมันก็มันสิหนักโพดนะ
เอาหน่อยไหน
เอาเลยครับเอามาเลย
สามสิบห้า
สามสิบห้าสามสิบเอาโลด
มีเพิ่มโม ว่า
อันหมูแซ่บ
ผู้อันนั้นข่อยผู้ทอนเงินข่อยไปใส่ก่อน
<laughs> ของหวานแซ่บ มื้อนี้เอาสิบบาทมื้อนี้ จังบ่ได้ทอด เอาอันสาคูจะได้อีแม่เด้อ นี่บ่
ไฟเลย
ครับลง YouTube ครับแม่
เออ เออแม่นเฉพาะยายเบิ่งเบิ่งเด่นอยู่
เบิ่งผมเนี่ยเด้อ
เบิ่งอยู่
ผมมีกำลังใจเอาแม่นี่เด้อเงินนี่ครับนี่อยู่กล่องผมนี่เอา
คุณน่ะได้ของบักหลายนี่
<laughs> มื้อนี้มาผู้เดียวตี้มื้อนี้ มาผู้เดียวไปแฮงซื้อแต่แนวหนักๆบาทนี่ คักพะโล โอ้ยคักกะละบาดนี้ <laughs> จังเป็นจังวันนี้ ไว้มือหิวแล้วบัดนี้ ปั่นข้าวจี่แซ่บครับเบิ่งมัน เราเอามาเผามาอีหยังสินะ อืมแนวแซ่บบ้านเฮา บรรยากาศบ้านๆพี่น้องครับตลาดเช้าบ้านหนองผือครับอำเภอเขมราฐครับอุบลราชธานี มองสุกออกกับตัวนี่ เราจะได้นั่งขายผลขายสบายขนาดแม่ค้า บ่ได้ว่าแม่ค้าลำบากบ่แม่นเด้อโลเท่าไหร่
สามสิบ
ตัวใดหวาน
ตัวนี้หวานกว่า
บ่เอาโลนึง จับให้โลดเด้อ คักแน่หลายมื้อนี้ บ่มีหนมือถือ คือบ่เห็นจักเทื่อ
ก็มาประจำอยู่
แม่นบ่คือเข้าคนละทางบ่น้อ ว้าติโถ คือโพดคือโพดแต่บัดนี้ <laughs> สิได้เมื่อแล้วล่ะถ้าสันบ่มีมือถือ ข้างนอกก็พักหลาย พู้นครับผมจอดรถพุ่นเพิ่นเฮ็ดถนนหนทางเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เลย มีหม่องจอดรถ อนุโลมได้ครับยามมื้อตลาดหยังสินะจอดริมทางมันก็มีเจ้าหน้าที่ท่าโบกท่าหยังอยู่พุ่น บรรยากาศตลาดเช้าบ้านหนองผือ